สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะนำสูตรนี้ครับ ชุดเด่นบวกชุดรอง แล้วก็ได้เลข2ตัวล่างมา ชุดหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะมาคำนวณสูตรนี้ให้ครับสำหรับสูตร ชุดเด่นบวกชุดรองนี้ เพราะว่าทุกท่านถามหาเยอะมาก ก็เดี๋ยวขอดูคำเตือนก่อนครับ คำเตือนครับทางช่องเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ก็ทุกตัวเลขก็มีทั้งเข้าทั้งหลุด ขอบคุณครับสำหรับสูตรนี้ ผมถือว่าเขาเข้ามาหลายงวดติดอย่างนี้นี่งวดต่อไปนี่ก็ ถ้าท่านจะเอาไปลงทุนเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็เอาหอมปากหอมคอก็พอครับเพราะว่าเลขเข้าต่อเนื่องกันเยอะมากสำหรับสูตรนี้ นี่ครับเขาเข้ามาเยอะมากสำหรับสูตรนี้ แล้วก็ตั้งแต่ตรงนี้มาเนี่ยเขาเข้ามาตลอด2ตัวล่าง2ตัวล่างแต่หลักๆก็คือเลขตัวข้างบนเนี่ยครับงวดที่ผ่านมาเสียดายครับ ผมไปเน้นที่51 15เลขออก61ก็อย่างน้อยๆก็ยังได้61ครับเดี๋ยวมาดูงวดใหม่ครับสำหรับสูตรนี้ต้องเปลี่ยนกระดาษครับ ก็ได้จากน้ำใจจากท่านครับโอนมาให้ครับก็ได้ซื้อสมุดปากกาไว้เยอะอยู่ครับ เพราะว่าเราก็ต้องเขียนสูตรใหม่ๆทุกวันทุกวัน อาจจะเปลืองกระดาษเปลืองปากกาหน่อยนึงก็ขอบคุณครับที่โอนน้ำใจมาให้ตามกันต่อครับสำหรับสูตรนี้ สูตรนี้เราต้องใช้ M6 ครับ เพื่อจะมาบวกกับ M6 อันนี้ก็คือสูตรที่ผมได้จับชุดไว้ตลอด ก็คือเนี่ยครับ เอาเลขของรางวัลที่1ที่ออกแล้วก็จะต้องเอามาบวกกับ M6 ที่เราคำนวณแล้ว อันนี้ก็คืองวดที่ผ่านมาครับ ก็จะได้นะครับ3ชุด ตรงนี้เพื่อเอามาบวกหาสูตรนี้ครับ นี่ครับ อย่างงวดที่ผ่านมาตรงนี้ครับก็555แล้วก็358ก็คือชุดนี้ครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ งวดที่ผ่านมาตรงนี้ก็ได้555อีก งวดนี้ก็ได้555ส่วน M6 เรารวมกันแล้วก็จะได้136นี่ครับเราจะเอา2สูตรนี้มารวมกัน ก็จะเป็น555แล้วก็136ครับ เพื่อมาหาเลขเด่น งวดที่10แล้วนะครับเนี่ย ถือว่าเดินมาถึง10งวดแล้วครับ ก็ขอให้เดินต่อครับ บวกกันลงมาเหมือนเดิมครับสูตรนี้ ได้6ได้8ได้1ทีนี้ก็รวมแต้มอีกทีนึงครับ เพื่อมาหาเลขเด่น5บวก1ได้6ครับบวกอีก6ก็เป็น12 5บวก3เป็น8ครับบวกอีก8ก็เป็น16ตรงนี้ก็จะได้เลข2เหมือนกัน เพราะว่า2ชุดหน้า2ชุดหลังนี่ตัวเลขก็จะเหมือนกันครับ11 12เหมือนกัน นี่ครับ แถวหน้า ต่อไปเขาเอาเลข3ตัวนี้บวกกันครับ ตรงนี้ก็จะได้ นี่ครับได้0 0อีกแล้ว ได้0 0ครับ ตรงนี้จะได้49แล้วก็49เหมือนเดิมอีก ตรงนี้ก็จะได้88เราก็จะมาหา ตัวเด่นครับ ตัวไหนที่ชนกันเยอะที่สุด เลข2เลข6มีเลข6เลข5เลข1เลข2ตัวไหนชนน้อยสุดผมก็จะแยกออกมาครับแล้วก็เลข8 เลข8เลข4เลข0นี่ก็ ลองตามกันมาครับเลข9นี่ครับ ก็งวดนี้เด่นมากที่สุดก็จะมี เลข6เลข8มี6มี8มี5ครับ ที่ชนกันเยอะที่สุด เดี๋ยวมาดูเด่นมากเด่นน้อยครับ เดี๋ยวมาดูชุด3ตัวครับ เอาเลข แถวหน้านี่บวกรวมกันเลยครับ นี่ครับ555นะครับ ก็ได้15ได้เลข5เหมือนเดิมครับ ได้เลข5เหมือนเดิม ชุดที่2ครับ1บวก3ครับเป็น4บวกอีก6ก็เป็น10ได้0ใครที่คำนวณไปแล้ว ท่านเห็นสูตรนี้ท่านก็จะ ร้องอ๋อขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็บวกกันลงมาครับ50ได้5ท่านใดมีเลขดับครับ บางสำนักบอกว่าเลข0ดับ ก็ท่านใดมีเลขดับก็เอาไปตัดได้ครับนี่ครับงวดนี้ ได้505ชอบก็ตามครับไม่ชอบก็ผ่านได้เพราะว่าสูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดครับ คำนวณมาแล้วได้505ครับ สูตรนี้ ระวังเลขเบิ้ลไว้ก็ดีเหมือนกันครับ สำหรับเลขงวดนี้แต่ผมว่ามี5แน่นอนเพราะว่าสูตรที่ คำนวณไปแล้วที่ชุดบนชุดล่าง ชุดล่างเรารวมแต้มได้เลข5ครับผมมั่นใจว่าเลข5ยังอยู่ น่าจะอยู่หลักหน่วยด้วยเลข5สำหรับเลขล่าง ก็จะจับไว้แค่นี้ครับ50 05เพราะงวดนี้ได้แค่นี้ครับแล้วก็55 3ชุดแค่นี้ครับ ถ้ามาก็คือปังอีกสำหรับงวดนี้ก็ขอให้มาอีกงวดหนึ่งครับ มีเลขอยู่แค่นี้ครับงวดนี้ เพราะมันเป็นเลขเบิ้ล ส่วนชุดเด่น เด่นมากก็คือ ก็จะมีเลข6เลข8เลข5นี่ครับ ก็จะมี5มี6แล้วก็มี8ที่เด่นมากนะครับมี5มี6มี8นี่ครับ5 6 8เด่นรองลงมาก็จะมี1มี0มี1มี2แล้วก็ มี9นี่ครับ มี3ตัวเดียวครับ ที่ไม่ชนใครเลยเขาเคยมานะครับเลขแบบนี้ ไอ้ที่ไม่ชนใครเลยเนี่ย เขามาด้วย นี่ครับสำหรับสูตรนี้ ก็เอาไปเป็นแนวทางครับ ในการหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลครับก็ขอให้ทุกท่านครับ โชคดีทุกๆคนครับขอให้เฮงขอให้ปังครับขอให้ดังๆครับงวดนี้ อันนี้ก็คือเลขเด่นมากครับ ก็ลองก็คือเนี่ยครับ งวดวันที่1/11/68ครับ เอาไปลุ้นครับวันที่1พฤศจิกาครับสำหรับสูตรนี้ท่านใดที่รอก็ได้รับชมแล้วครับ อย่าเล่นเยอะครับเพราะว่าสูตรเข้ามาเยอะมาก สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดครับ ใช้สติก่อนเล่นครับ ถ้าเข้ามางวดนี้อีกงวดหนึ่งก็คือปังเหมือนกัน ก็ขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชมครับ ท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังครับงวดนี้ครับ ขอบคุณครับ